แม่ขึ้นมากับญาติ
สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับซอนน้องอูเนาะพบกับซอนน้องอูลองซาน <laughs> วายจะไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยวใต้
คุณเดี๋ยวเที่ยวใต้ <laughs> ไปบ้านพ่อใช่ไหม
ใช่ ตั้งใจเอาพ่อแรงมาก
<laughs> เออ อันนี้น้องตุ๊กเกี่ยมกระเป๋าใส่เบิ่งดูอ๋ออันนี้กระเป๋าพ่อเยอะเครื่องนุงนี่
โอ้ยพอ
เออ อันนี้บิ๊กตอรี่บิ๊กตอรี่ก็ไปวะ
ไป
ไปทำกันสามคน ตุกซี่อัน
เข้าอย่าง
ตุกซี่เข้าเวียงได้ทุกคน อืม
การแต่งตัวของเรา
ใส่อุปกรณ์การไปเฮ็ดคลิปอยู่ใต้
มีนี่
มีกล้องกับ โกโปรกับโทรศัพท์ใส่ซากเอาละตี้
เอาหมดแล้ว
เออ
โอ้มันตึ้งเลย
คุณน่ะมีการพับตาฮุบๆอีกย่านลืมไม่กูเบิ่งค่ะ
จักเบิ่งก่อน
เว้ย
ชอบ
เออไอ้ก็ไปวะไอ้ บอกไอ้บ่ไปวะ
โอ้ไปหาหน่อยอยู่เสริมไปป้า
สปีกก็บ่ได้ไปแม่นบ่
จากโกโก้ก็มีแล้ว
ส่งตัวแทนไป
มีแล้วครบแล้ว
เออ ครบแล้ว
อุ้ยลืมซะซะ
<laughs>
ลืมซะซะตัวหนึ่งลืมซะซะตัวหนึ่ง
มียักษ์โตสัน
มีสามตัวอยู่
พอแล้วสามโตแล้วก็พอละ
ตัวที่สี่ใส่อยู่
เออ พอแล้ว
จักโมงเลย
แม่นนะ แม่นนะวะนะ
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว เล่แม่นละแม่นละ เอาโบแมนโบแมน
โอ้มันขาไปครบดี
<laughs> คิดว่าไม่ลดคิดว่าไม่ลดคิว
ป้ายห้าหกบอกว่าเอาแม่ป้ายน่ะเยอะกว่า
<laughs> เอาลืมมันเด้อ เออ
โอ้ยแน่
เอาเอามาพางมือนำวะ
ข้างแม่มาพุ่งแม่
เอามือตอนพุ่น
ตอนอับไป
เออ เออน่ะเอ้ยตา
ว่าละวะ
เบิดแล้ว ดีใจที่ได้ไป กิกนี่ ไปไปบัดนี้น่ะ
ไปได้
เดินทางอะเด้อวันนี้เด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อ
โทรศัพท์เสีย
ตุ๊กเรียกมาดูตุ๊ก เออ
การเสีย
กุ๊กกิ๊กไป
มันโทรศัพท์เพ
โทรศัพท์เก
ตัวหลังฮะ
เรียกมามึงดูวันนี้
น่าทายเอาบอกยานเขา
<laughs> เรียกมา
หน้ากับเมา
เอออ่าไปวันนี้นะอู้
เข้มเลย
ตายแล้วเมื่อ ไป เดินทางปลอดภัยเด้อ
ย่างให้เอาพุ่งคัก ไทยกินไต
นั่งหน้าตุ๊กอย่านั่งข้างล่าง เดี๋ยวฮอตเวียงมึงจะรู้สึก
นั่งข้างหลังมันจะไง
ข้างล่างข้างหน้า
นะข้างล่างขี้ไงได้ตุ๊ก ฝุ่นไหน
น่ะ
เออ เอ๊มาแล้ว
เด้อเด้อเห็นบ่
ก็มาทางล่างกับไว้เนาะ
ข้าตำรวจเลย
ฮอนละแสนห้าเด้อ
ไว้ทางล่างวะ
เอาเอาไปไว้ตำรวจข้างหลังก่อนเลย
อีตุ๊กอีตุ๊กเอา
ได้เลยอย่าให้เขาเลือกเนื้อหมากกันเนอะ
บอกข้าวแพ้บอกป้าบอกเขาแน่
ฮะ
แพ้บอกป้า
เออ แม่เอาแพ้บุกป้าก็ได้แม่
ไว้กับแพ้กันดินนะ
อีแม่เล่นเอาเฮ้อก่อนแม่
นี่นะกิ๊กตุ๊ก นี่ลูกงานนี่
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ด้วย
คันสิหากละรับตา รับตาแล้วนอนแล้วมันสิบ่หัก อืม
เออค่ะมาขอเล่นเอาได้ไหม
ฮะ
ขอเล่น
เอาคอเล่นเอาไหม เอาเอาเดี๋ยวเอาคอเล่นเอาวะ
ก็ยังไม่ได้ไปง่ายดอก
เอออย่าเป้าหลายมันจะป้องมันจะป้องโอ้สุดตัว
มันจะพาคนอยู่
เอาไป
ขึ้นรถคิว
ไป
ถ้าเพิ่นฟ้าเพิ่นแห้งไปป้าเฮาละมันบ่นั่งที่เวลาเราแม่ป้ามาฟ้า
อ้าวอันนี้เพื่อนโมเมนต์รถลงสาร
ฮะ
เอาขึ้นไปเนาะสามคน
เพิ่นก็ไปฮอตคิวอ่ะ
สาม อ๋อ แม่นกัน
เออ
บ้า ตู้เขาเอาเด้ นี่รวมกูนะ ที่อันนึงอันก็นึงนะ
ไม่ใช่ดิเออเดี๋ยว ไปโรงเรียน โรงเรียนถูกป่ะ
ว่าหน้าโรงเรียนบ่ได้เขา
ไปเมื่อเลยเนาะ สี่อัน
ไป
อ่า ไปแล้ว
ไปฮอดคิวแล้วก็พากันนั่งอยู่คิวฮะแล้วอีกอย่าง
ไป
ไป
คิวแล้วก็มาสอบ
พี่ก็ขอได้นะกินเลย ฮอน
ไปวันนี้นะ
ไปไปขึ้นรถ ไปพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อไปฮอดละ
มาเถอะ
ฮอดละเซตห้าเด้อ
ก็แดนอีกอ่ะ
<laughs>
ขึ้นเลย
เอาแม่
ไปไป
แค่มา
ไอ้คิด
ยึดขึ้นห้องแคบเคี้ยวขึ้นอุ้ยแต่บ้านนอกนี่เนาะ
ก็ไม่ใช่บ้านนอกอะอยู่ใน
ไปมันหาคนอยู่
อยู่ในนี่อยู่ใน
<laughs>
เขาจะบิ๊ก
ไปยังทาง
เพิ่นจะท้าคนนาง
มันยังไม่ได้ไปหาคนอยู่นะ
ว่า
ทราบฟ้าวแล้วว่าสิไปตอนนี้สิดอก
เออ เอากระเป๋าไปไว้แม่ตุ๊กเป๋าไว้ในรถค่ะ
เพิ่นบอกให้เพิ่นลงกินละเพิ่นบอก
เออ
เดี๋ยวนี้มาปู
อ่าเดินทางปลอดภัยบัดนี้ ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เข้าห้องแคบเลย
ให้กิ๊กกับกันเอื้อยเพิ่นไปเข้าห้องแคบกันหรือบ่ ตุ๊กกับกันเฮาบิ๊กไปทางหน้าตุ๊ก
ไปแล้ว
อย่าลืมบักพางให้เขาเด้อ
ไอ้จะลืมวัดเขาลง
<laughs>
ว่ามันต้องลงบักพางของสีเขียวนะอยู่ไหนอะนะ
เอาเรื่องลืมเขาลง อยู่ใน
เออ
โอ้มันจะเต็มมุ้งมันก็กลัวมวยไว้ทาย
ถ่ายแล้วไปให้เขายืมมา
โอ้บอกเราเราก็ไม่รู้
บอกกระโหย่ำเข้าใกล้เสียก็เสียฮอแล้วก็เบาย่ำย่ำบ๊ายบายโอ้ตายแล้วเนาะ <laughs> เดินทางปลอดภัยไปฮอดมาเถิง นี่รถห้าหนึ่งหกไหมล่ะโมแมน
แม่นบักนี่มาเล่นสิบโมง
เออบาย ตื่นเต้นแท้ก็บ่เคยไปเซนี่ <laughs> คือเฮาตอนนั้นคือกัน
อันป๊อบแต่ว่าเว้าว่าสิไปอยู่บ่เป็นกระวนกระวายวิบวับปุ๊บวิบหาวหั่นน่ะ
เออ
หาวดีใจ
เขาเข้าใจเขาได้เหรอ
ฮะ
เขาเข้าใจเขาได้เหรอ
แต่ก่อนอยากไปบ่บ่มีโอกาสได้ไป
ป๊อบแต่ว่าอาเป้งโทรมาแล้วก็ ห้างเครื่องห้างเครื่องจักมันเดินเนี่ยเพิ่นว่ามืออื่นนี่แทนที่
เออ
นี่อาเป้งเจ้าตอนเช้ามืออื่นนี่
ไปนอนพุ่นก่อน
มืออื่นนั่นล่ะสิสมโพธิพระ
อืม
แต่ยันบ่ทันมันยังไปอ่ะเดี๋ยวเดินทางกลางคืน
อืม
พอดีตอนเย็น
อืม
อืม <laughs> เอาเดินทางกลางคืนก็ไปฮอดพุ่นมื้ออื่นเช้า
เราพอกันได้นี่เฮ็ดใหม่นี่
โอ้ตาย <laughs> ไปทุกคน มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ <laughs> มื้อนี้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กไปอัน ปักเซกับบิกตอรี่ไปปักเซละ น้องสายน้องอู้กลับมาแต่บอนฝึกงานเนาะ เขา <laughs> โอ้ทุกคนฮู้บอกน้องสายน้องอู้เป็นคนที่มักไข่เน่าที่สุดในโลก อาหารที่เรามักก็คือไข่เน่าเนาะทุกคน
ตกเลย ไม่นะ
นี่แกงนอ อีกแล้ว ตำมักแตงต้มไข่ อืม แซ่บบ่
ได้อยู่
ข้าวมันเฮ็ดตลก มันข้าวข้าวมันเฮ็ด
อืมอืม
แกงใส่เฮ็ด
เดี๋ยวนี้ฮะเป็นช่วงอันปีใหม่ลาวแล้ว จะเงียบเดอะบ้านนะทุกคน เพราะว่า บางคนก็เดินทางไปต่างแขวง ไปยามพี่ยามน้อง ยามปู่ยามย่าไหมเนาะ รู้สึกว่าเหลือแต่น้องอู้คนเดียวบ่ที่อยู่บ้านเนี่ย ที่เฮ็ด YouTube นี่ไกลนั้นไปเมื่อ น้องรถก็ไปน้องลี่ก็ไปน้องตุ๊กก็ไป
แม่ก็ไปละ
เกือไปแฟดบ่เห็นนะ อืม ออบ อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย <laughs> อันนี้ลูกสายลาแม่จันเนาะคุณ โตเท่าควายทุกคน โตมาก ไม่ใช่ตนโตนะไม่ใช่ตัวตนนะที่เท่าควายสมองเท่าควายดิ <laughs> น้องอู้อายุลื่นน้องสายนี่สามปีอะทุกคนแต่ว่าหน้าน้องอู้อ่อนกว่าแล้วก็คือแบบคล้ายๆน้องสาว
ชื่อเลยลูก
คือสิ่งกับ แท็กซี่
ชื่อเลยลูก
แท็กซี่
เออจับอ่ะ
อืม แซ่บบ่
แบบสี่
แซ่บ
ตอนสิบพัน
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อ ตอนนี้น้องอูกับเฝ้าห้านให้แม่เนาะเพราะว่า แม่บ่สบายเนาะแม่เป็นไข้ แม่นอนเฝ้ากระตาเงิน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเด้อ โอน <laughs> นี่แล้วแม่เจ็บหัว เมื่อย แม่เป็นไข้ทุกคน อูต้องได้เฝ้าฮานแทนแม่มื้อนี้แม่ต้องนอน เดี๋ยวเอากระต้าเงินไปก่อน เอากระต้าเงินไปเด้อ
อืมอืม
อืม <laughs> มื้อนี้กะบรรยากาศกับมื้อเงียบมาทุกคน เพราะว่าเป็นปีใหม่ลาวแล้ว เป็นปีใหม่ลาวแล้วไทยบ้านน้องอูฮันจะออกไปต่างแขวงเนาะจะไปลิ้นต่างแขวง จะบ่ได้อยู่ในบ้านหั้นนะเพราะว่าอันบางคนก็ไปยามปู่ยามย่า บางคนก็ไปยามพี่น้องไปยามบ้านเกิดเมืองนอนเนาะบางคนก็มาอยู่นี่ดนแล้วก็บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ที่อื่นแล้วก็ไปยามเนาะคือน้องตุ๊กกะไปบ้าไปจำปาสักเนาะไปปากเซเนาะไปกับอ่าน้องกุ๊กกิ๊กกับบิ๊กตาลี่เนาะเพราะว่าน้องกุ๊กกิ๊กฮันพ่อของกุ๊กกิ๊กฮันเป็นคนไทยใต้เนาะเป็นคนอ่าแขวงจำปาสัก ตุกกะสิไปปากเซเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าน้องอูฮันบ่ไปน้องอูจะอยู่บ้านเนาะอ่าหลังจากอ่าปีใหม่แล้วเมื่อเดือนสี่หรือว่าเมื่อเดือนเมษาเนาะเดือนพฤษภา เดือนพฤษภาแม่นอ่าต้นเดือนห้าเนาะอ่าน้องอูจังจะออกเดินทางเนาะ <laughs> จะเดินทางเนาะน้องอูจะออกเดินทางบ่ฮู้ว่าจะเดินทางจาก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 มือเนาะแต่กะว่าอาจจะอยากไปให้หลายสุดเท่าที่จะไปได้เนาะอ่าก็ฝากทุกคนติดตามเนาะว่าน้องอูสิไปใส่เฮ็ดหยังเนาะก็มีแผนว่าจะไปหลายแขวงอยู่เนาะ <laughs> แต่กการเดินทางครั้งนี้ก็สิได้ไปกับอ่าไปสิได้ไปกับหมู่แล้วก็หลังจากนั้นก็สิได้แยกทางกับหมู่เนาะแล้วก็ไปทางไผทางเราเนาะ <laughs> ก็ฝากทุกคนติดตามไว้เนาะว่าสิไปใส่คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูให้คลิปต่อไปเด้อขอบใจทุกกำลังใจที่ให้การติดตามแล้วขอบใจบ๊ายบาย